ต้องมีอะไรโผล่มา แน่นอน มา ของแบบนี้ jump scare ผมไม่ได้หรอก <laughs> อันนี้ได้ อันนี้ได้ ขอโทษได้เวลา เอาละครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม They are Back พวกมันกลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าหลายคนจำได้หรือเปล่า แต่ว่าผมเคยเล่น demo ของเกมนี้เอาไว้ด้วย ตอนนั้นมันชื่อเกมว่า They are here พวกมันอยู่ที่นี่ <laughs> รอบนี้เปลี่ยนเป็นพวกมันกลับมาแล้วแหละ ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่บ้านคนเดียวกลางดึก แต่ว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญมาเยือน จำได้ว่า demo ก็ค่อนข้างระทึกอยู่นะครับ มาดูว่าตัวเต็มจะเป็นยังไง โอ้ นี่ผมหลับไปอย่างนั้นเหรอเนี่ย อืม อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วอยากเดินรอบบ้านได้เลย โอ้ เมาส์เร็วมากแป๊บหนึ่งนะครับ เราปรับเมาส์ ปรับไม่ได้ โอเค ก็อาจจะมีมุมกล้องปวดตาบ้างนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามหันให้ smooth ที่สุดเท่าที่ทำได้ เกร็งมือเล่นเลยเนี่ย ในตอนที่พวกมันมาที่นี่ ตามหาแสงไฟ เข้าไปหลบที่ชั้นใต้ดิน หรือว่าบังเกอร์ข้างนอก จำเอาไว้ว่ามีผู้เหลือรอดคนอื่นอยู่ในชั้นใต้ดินด้วย อยู่ในนั้นจนกว่าจะปลอดภัยที่จะออกมา อ่า มีวิธีการรับมือกับเอเลี่ยนบอกไว้ซะด้วย คนในโลกนี้นี่มันเตรียมพร้อมรับมือดีจริงๆ เหมือนผมจำ story ของเกมไม่ได้นะ บ้าน เหมือนเขาจะบอกว่ามันเคยมีเอเลี่ยนมาบุกที่นี่มาก่อนแล้วหรือเปล่า แล้วพวกมันเพิ่งกลับมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งอะไรทำนองนั้น ข้างหน้ามีจุดแดงๆอยู่ เป็นสวิตช์ไฟหรือว่าอะไร อ๋อ ใช่ด้วยนะครับ เมื่อกี้มืดมาก มองอะไรไม่เห็น อืม นั่นใครนะหวัดดีสมชาย อู้ อะอะไรกันอะ เด็กชายสมชายวิ่งออกไปทางหน้าต่าง ทำไมเขาต้องรีบร้อนขนาดนั้นกันนะ ไม่เข้าใจเลย เอาล่ะ ไปเอาไฟฉายในห้องครัว ได้แหละ อืม ฉากแรกๆก็เหมือน demo นะครับ ผมอาจจะไม่ตกใจอะไรนะ <laughs> อย่าพูดไม่ทันขาดคำว่าไม่ตกใจ แต่นี่ตกใจแล้ว อ่ะเสียงอะไรวะ โอเค เปิดประตูได้ แหม่ สร้างคอนเทนต์ มันสร้างคอนเทนต์ ปิดประตูก่อน ปิดไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ไม่ปิด โอเค มีเสียงแอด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 ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าไฟฉายน่าจะอยู่แถวนี้นะครับห้องครัว ผมจำที่นี่ได้เหมือนบ้านผมเองเลย มีภาพเด็กสาวอยู่ข้างในแล้วก็เทป แต่เราเก็บเทปมาไม่ได้หยิบมาได้แต่ไฟฉายขอบคุณครับ อืม เหมือนเกมจะแหลกน้อยลงนะครับผมจำได้ว่า demo มันค่อนข้างแหลก อะไรเนี่ย ถ่ายทอดสดฉุกเฉินพวกมันอยู่ที่นี่แล้ว อ่าอ่า ครับ อุ๊ย นั่นแน่แขกไม่ได้รับเชิญ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็น่ากลัวนะครับแต่เป็นเกมก็ยังยิ้มได้มีความสุข <laughs> แน่นอน แล้วเราต้องไปไหนนะ เสียงอะไรนะผมยังไม่รู้เลยห้องนี้ห้องอะไร จำได้ว่าแต่ตอน demo มันเปิดไม่ได้นะครับ อืม มันจะกลับมาแถวนี้ไหม โอ้ฉันควรที่จะหาแผ่นไม้มาปิดหน้าต่างนี่โอเคไปเอาแผ่นไม้กับค้อนมา แผ่นไม้กับค้อน แผ่นไม้กับค้อนมันอยู่ข้างนอกปะ มันควรจะออกมาจริงๆเหรอวะหลังจากเราเห็นเด็กชายสมชายเนี่ย ผมก็คิดนะ มีรถตู้ด้วย ใครขับเอาเอเลี่ยนมาปล่อยวะเนี่ย วิ่งนะ ยุบ สั่นเล็กน้อยแต่ไม่มีอะไรทุกอย่างปลอดภัยได้แผ่นไม้กับค้อนมาแล้ว เยี่ย อุ้ย sound effect นี่ surround มากนะครับ รู้สึกค่ายนี้เขาจะเคยทำมาหลายเกมนะแต่ผมไม่เคยเล่นไว้ถ้าเกมนี้ออกมาดูดีเรามาลองเล่นเกมเก่าๆบ้างดีไหม ทุกคนคิดเห็นว่ายังไง เตรียมกั้นหายใจในสาม สอง หนึ่ง ไม่เหรอ นั่นไงมันมาแล้วเด็กชายสมชายอุ้ย เหมือน demo เป๊ะ มันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อห้าปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นมันก็เกิดขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นอีกทั่วทั้งโลกไม่มีใครรู้ว่าพวกมันมาจากที่ไหนแต่ว่าอีกครั้งหนึ่ง พวกมันกลับมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่คนในโลกนี้เนี่ยเขา เตรียมพร้อมรับมือกับเอเลี่ยนนะครับ โอ้โอ้ โอ้เย่อ๋อ ลาก่อนนะเด็กชายสมชาย เราจะคิดถึงนายตลอดไป อย่างน้อยเอเลี่ยนเกมนี้ก็ฆ่าง่ายกว่าในหนังเอเลี่ยนนะครับผม ผมรู้สึกดูหนังเอเลี่ยนแล้วมันฆ่าไม่ตายอะไรทำนองนั้นเลย ให้เราเข้าไปในบังเกอร์ข้างนอกโอเค ได้เลย ไปหลุมหลบภัยนะครับ ที่หลบภัยเอเลี่ยน เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของท่าน ได้โปรดไปที่บังเกอร์ข้างนอกบ้าน นี่ให้เฉพาะคนผ่านเอเลี่ยนผ่านไม่ได้นะครับตรงนี้จำไว้ มันคือสว่านของฉันยังไม่ต้องใช้ตอนนี้ เดี๋ยวนายก็ต้องใช้หยิบไปด้วยเถอะหน้า ปุ๊บ มันเป็นทางคนผ่านไม่ใช่เหรอเอเลี่ยนห้ามเข้านะน้อง เอ้าสว่านอยู่ไหนอะ <laughs> นั่นไง โอ้ ก็บอกให้หยิบมาด้วยตั้งแต่แรกนี่เดินไปเดินมาทำไม อืม ทำเป็นลืมไปได้ว่านายล็อกประตูไว้ ซื่อบื้อจริงๆเลย มันจะไม่เข้ามาใช่ไหม นี่ถ้าเขาแอบเปลี่ยนอะไรตอน demo นิดหน่อยนี้ผมก็ไม่รู้นะ อาจจะเซอร์ไพรส์ได้ดี ตูม ไม่ตูมครับเปิดเฉยๆ เอาล่ะ โอเคเราเปิดไฟแล้วเนาะ จึ๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอันนี้ไม่เคยเจอมาก่อนอันนี้ไม่เคยเจอปิดปิด มันมีวิ่งไล่กันแบบนี้ด้วยเหรอ หูเด็กชายสมชายอย่างเฮี้ยนน่ะ เราทำไงล่ะเนี่ยทีนี้ มีอ่างน้ำ โอ้โอ เสียงมันเหมือนเสือโคร่งเลยโฮกปีบโฮกปีบ มันไม่ได้รอเซอร์ไพรส์ผมใช่ไหมมันอยู่นอกบ้านเนาะ โอเค เราต้องไปบังเกอร์ของเราอ่า แต่บังเกอร์ถูกล็อกไว้นะครับต้องไปดูรหัส ให้หมุน ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอะไรทำนองนั้นโอ้ มันพังบ้านเราเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เป็นทางลัดขอบคุณนะ เด็กชายสมชาย อันนี้ หมุน เอาล่ะตอนนี้ห้องใต้ดินน่าจะรับการปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว เขาทำทางลัดให้เราขอบคุณนะ ตัวเกมดูดีกว่าตอน demo อยู่นะครับ ปึ๊บ ผมจำได้ demo มันจบตรงนี้หลังจากนี้ไปผมจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญของคุณแล้วนะ <laughs> มือผมจะเริ่มสั่นกล้องจะเริ่มส่ายเพราะผมกลัว มีบางอย่างไม่ถูกต้องที่นี่ ก็คือห้องใต้ดินมันเหมือนโดนทำลายไปแล้วนะครับทั้งนั้นที่ควรจะเป็น ที่หลบภัย แม็กเฮอร์เลอร์โลโก้คนสร้างเนาะ ทำไมภาพมันส่ายแปลกๆวะ เอ๊ะ เหมือนเราอยู่ในเงามืดนานๆไม่ดีเหรอเป็นไรหรือเปล่านะ เราสติแตกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า เสียงกรี๊ดต้อนรับกันอย่างดี ว้าว หวัดดีคุณหลอดไฟ คิดถึงผมไหมครับ ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน อ้าว นั่นต้องเป็นสมศรีเพื่อนของสมชายแน่ๆ โอ้ อะไรเนี่ย ทำไม ฉันถึงได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตว่าบ้านั้นข้างล่างนี่ ในชั้นใต้ดินของพวกเรา มันควรจะปลอดภัยสิ ที่นี่น่ะ คือบังเกอร์ของพวกเรานะเว้ย ทำไม พวกมันมาอยู่ที่นี่ ทำไมอ่ะ ทำไมมันอยู่ข้างล่างนี่ด้วย ตูก็ไม่รู้ ไปถามคนสร้างเกมโอ น่าจะเป็นพี่คนที่เขียนบันทึกไว้ ใช่แน่ๆ ว่าแต่ไฟฉายเราหายไปไหนวะ โอ้โห คุณกลัวความมืดไหม นี่คือคำถามที่เข้ามาในหัวผม ตอนเล่นฉากนี้ เด็กชายสมศรีเดินผ่านหน้าเราไป แต่ผมไม่สนใจหรอก ความลับคือผมกดชิปอยู่ตลอดเวลา แต่เกมมันไม่วิ่งให้ผม อุ๊ย เราสนีคผ่านมาได้ โดยที่ไม่มีใครรู้ ที่นี่มันปลอดภัยจริงเหรอ มีเชือกอยู่ด้วย แล้วก็แผ่นไม้นะครับ ถุงขยะ อืม หลบหลังนี่ไหม โอ้ นั่นใครน่ะ เขาดูไม่ปกติเท่าไหร่ ฉันจัดการพวกมันไปได้ตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยโอ้โห แล้วคุณก็โดนจัดการไปแล้ว ได้แค่หนึ่งคิว อ่อนจริงๆ คุณไม่ไปเก็บเวลให้มากกว่านี้ ทำไงวะเนี่ย safe house อยู่ทางนั้น เข้าไปไม่ได้เนาะ เกมเขาไม่อยากให้เราเข้าไปเท่าไหร่ จังหวะนี้ผมควรจะหันหลังเดิน เอ้ย ถ้าเป็นพระเอกหนังสยองขวัญของจริงเนี่ย มันต้องเตะของกล้องแกงกองแกง แล้วมันจะตามผมมา แต่พอ มันไม่ต้องเตะมันตาม แล้วใคร เป็นความผิดเกม แม่งหันกล้องผมเว้ย แล้วมันล็อกไป แบบมันหันหน้ากลับไม่ทันอะ ตาย เอาละครับ และสำหรับ They are Back วันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ ผมตาย รอเล่น อย่าเพิ่งปิดคลิป ยังไม่จบ มา แต่รอบนี้ผมรู้แล้วมันจะจ้องจะเล่นผม ผมเตรียมพร้อมที่จะวิ่งแล้วมันหันกล้องได้อุบาทมาก คุณดูสิ เมื่อกี้ผมวิ่งไปข้างหน้าด้วยซ้ำ ผมจะปิดไม่ทันเหรอ โอ้ย ผมต้องดูพี่คนนี้ตายอีกกี่รอบถามจริง อ่า กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไปวิ่งถอยหลังแล้วจังหวะนี้วิ่งต้องทันแล้วล่ะ ทันแล้วล่ะ เฮ้ยปิดประตูปิด เอาไฟฉายอยู่นี่ขอบคุณนะแม่เตรียมไว้ให้กันด้วยอ่ะใจดีจังเลยอะไรเนี่ย ฉันเจอรูขนาดใหญ่อยู่ในดิน พวกมันมีอุโมงค์ที่เชื่อมต่ออยู่ข้างล่างของพวกเรา มันเชื่อมต่อกับฐานของพวกเราเอ่อช่องใต้ดินของพวกเรานะครับ หรือว่าพวกมันจะมาผ่านทางรูนั้น อ่า ก็คือจะสื่อว่าเอเลี่ยนมันมาจากใต้ดินเลยนะ แล้วเราก็มาหลบอยู่ใต้ดินพอดี เอา มุดท่อซะงั้น เออเหมือนฉากปกติมันวิ่งไม่ได้นะครับเหมือนเท้าโดนล็อกรู้สึกอย่างนั้นเลย โอ้พ่อหนุ่มคนนี้ ตุยซะแล้ว ทางเดินยาวๆนั่น รู้สึกไม่ดีเลย ต้องมีอะไรโผล่มา แน่นอน มา ของแบบนี้จำสแกร์ผมไม่ได้หรอก <laughs> อันนี้ได้อันนี้ได้ ขอโทษได้เวลาตายเลยเหรอ อะไรวะ เฮ้ยเราต้องทำไงอ่ะมันมาหาทางมาปิดได้ไหม อ่ะ โอ้ทางนี้ไปได้นะครับมีทางลับอันใหม่ ฮั่นแน่ ผมเกลียดเกมนี้ สะดุ้งหมด ให้ตายเถอะ จำมันแรงมากเลยนะ โอ้ คุณพระ ก็ถือว่าระทึกดี ตอนนี้ขาดแค่เนื้อเรื่องนิดหน่อยนะครับถ้าเนื้อเรื่องดีก็เกมดีเลยนะเนี่ย หรือไม่ก็ฉากจบแบบระทึกระทึก อืม อะไรเอ่ย สงสัยว่าพวกมันจะมาจากรูนี้สินะรูที่เขาว่า โอ้แล้วรูใหญ่มากไม่น่าจะเป็นคนขุดได้นะครับ ฉันควรจะลงไปข้างล่างนั่นแล้วก็ไปดูหน่อยไป ไปทำไมถามจริง มันจะมีอะไรเสียหายละจริงไหมโอ้ ล่ะ นายจะสื่อว่าถ้าหากเอเลี่ยนมาบุกเราเราควรจะไปบุกมันนั่นคือทางที่ถูกต้อง ครับ มันคงจะถูกถ้านายเป็น อ่าแลมโบ้หรือว่าอะไรสักอย่างที่ปราบเอเลี่ยนได้เป็นดูมกายอะไรพวกนั้นน่ะแต่ผมไม่ใช่กับ คนธรรมดานะ ควรลงไปเหรอวะ มา ผมว่ามันไม่รอดกลับมา ทางขึ้นก็ไม่มีด้วยซ้ำ พ่อหนุ่มคนนี้เขาใจกล้าเหลือเกินโว้ มีเทียนเหรอ แปลกฮะ มันเหมือนคนเป็นคนสร้างอ่ะ มันต้องจุดเทียนไว้ด้วยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเข้ามายังรังรับของลัทธิอะไรสักอย่าง อย่างนั้นเลย โอ้ อันนั้นศพคนใช่ไหมอ่ะ ดีไม่ร่วงลงมาทักทาย ค่อยกดชิปได้หน่อยตรงนี้ เนี่ยมันเหมือนลัทธิอะไรสักอย่างจริงๆนะ มันมีแบบพวกหัวกะโหลกคน เอามาเซ่นสังเวยอะเนาะ ทางแตก หรือว่าจะมีแบบ อ่า ลัทธิสักอย่างที่ทำพิธีกรรมเรียกเทพจากต่างดาวมา เพราะว่าบางทีอารยธรรมโบราณเนี่ยก็จะมีอะไรที่เชื่อมต่อกับ อ่า สิ่งที่เราไม่เข้าใจนะครับ บางทีก็จะมีภาพเขียนตามฝาผนังว่าคนบูชา ยู เอฟ โอ เอเลี่ยนอะไรพวกนั้นใช่ไหม เกมนี้อาจจะอิงมาจากตำนานแบบนั้น หรือเปล่า อะไรวะน้า แต่ผมว่าดูมันก็ดูเป็นแบบนั้นนะ ดูจากโลงศพโบราณเก่าๆนี่ น่าจะเป็นของชนชั้นสูงยุคโบราณ แต่อันนั้นคืออะไรอะ เอ๊ะ หรือบางทีมันจะเป็นพล็อตแนวๆแบบว่าอุกกาบาตตกใส่โลกในยุคโบราณนะครับ แล้วก็มาพร้อมอารยธรรมชั้นสูงพร้อมกับเอเลี่ยนด้วย แล้วคนก็เคารพบูชาเอเลี่ยน เออ อะไรทำนองนั้นนะ ก็ไม่วุบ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 อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อะไรอะ อะ อะ มืดไป เอ้า คุณไม่ให้ผมหนีหน่อยเหรอ คือมันมืดไปเลยอะ โอ้ แล้วมันก็คลานออกมา เอ้า เดี๋ยว จบเกมแล้วเหรอ เฮ้ ผมคาใจสตอรี่อะ สรุปหมายความว่ายังไง คือเหมือนรัฐบาลหรือคนเบื้องบนเนี่ยบอกให้เรามาหลบอยู่ในหลุมหลบภัยใต้ดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพื่อหลบจากเอเลี่ยน แต่จริงๆแล้วเอเลี่ยนมันอยู่ใต้ดิน คือเขาจะสื่อว่าจริงๆรัฐบาลถูกเอเลี่ยนยึดไปแล้ว เพราะมันมีสถานีโทรทัศน์ถ่ายทอดสดว่าพวกมันอยู่ที่นี่แล้ว เลยบอกให้เราไปหลบที่หลุมหลบภัยอะไรทำนองนั้นใช่ไหม เออ ก็คือเอเลี่ยนมันชักใยอยู่เบื้องหลัง แล้ว แล้ววงการหลอกให้เราไปหลบอยู่ในนั้นหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ผมไม่เข้าใจเลยคือฉากจบของเกม ไอ้สามเหลี่ยมวนๆสีเขียวๆนั่นคืออะไร อ่า ไม่รู้ว่าเกมของคนสร้างคนนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกับเกมอื่นๆด้วยหรือเปล่า อาจจะมีคำอธิบายอะไรเกี่ยวกับเอเลี่ยนเพิ่มเติมก็ได้ บางทีคนที่ทำเกมเนี่ยเขาก็ทำจักรวาลของเขาไว้นะครับ เราอาจจะต้องไปเล่นเกมอื่นหรือเปล่าเพื่อเข้าใจเกมนี้มากขึ้น เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โดยรวมผมก็คิดว่าเกมมันไม่ได้ออกมาแย่นะ ผมกำลังสนุกกับการเล่นเลย ผมอยากเล่นต่อ ถึงผมจะบอกว่าผมเกลียดเกมนี้ก็ตามตอนที่มัน jump scare ใส่หน้าผม แต่จริงๆคือเขาทำออกมาได้ไม่เลวนะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศของเกม อืม แต่ฉากไคลแม็กซ์มันก็ อีหยังวะ เอาล่ะนี้ก็เป็นทั้งหมดของ They are Back นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ